มันแปลกนะ
แล้วอาก๋านเป๋นอย่างใดน่ะ
อาก๋าน ก็นะ อาก๋านมันนะ มันบ่ค่อยลุกค่อยยอ มันเป๋นบ่มีเรี่ยวมีแรงอย่างเงี้ย
บ่มีแฮง
ข้าวก็บ่กิ๋น
เออ
เนี่ยใดดีอะฮะ
มันมีหั้นอย่าง
นะ
เออ นั่น ลองผ่อ นี่ ลุงกิ๋นก่อน โอ้ อันนี้มีแฮงแน่ 40 ก่อน โธ่ เอาหื้อมันดมผ่อก่อน ฮะ ฮะ กูดังดิ้นละฮะ มีแฮงละฮะ
โอ้ ปะทีดมจะอี้แล้วสูยังยกคอได้ ปะทีกี้ยังยก
เออ ลองผ่อก้า นายป้ามันบ่ฮู้ใจ๋นะ
เอาอั้นกะ
หื้อมันดมผ่อ โอ้โหละ
โอ้ โห หัวคนเดียว โอ้ แล้วเนี่ยนะ
จะดีบ่ฮู้ อ๋อ โอ้ ไหน
โอ้ เต้มันน่ะ
โอ้ ไปหาหมอเส้นกลางบ่ได้ป้า
ฮะ ยกยอคนเดียว
เอ้า อ้าว บ่ได้หยังก็ได้เน่อ ได้ลองผ่อเน่อ
อะหยังน่ะนั้น
ลุก ลุก มา มา โอ้โห โอ้โห
ไปไหน ยังไง โห โห
เออ
โห โห
อยู่หั้นแท้ก็จะหา
โห สู้ ยังไง ตะกี้นอนแซวไปยังเปิ้นจะต๋าย บ่าเดี่ยวนี้ลุกไปกิ๋นคนเดียวได้
เออ ฮะ อาหารก็มันหายแล้ว
อ๋อ โรคนี่มันเป๋นโรคตอแหลกั๋นเนี่ยฮะ